3 5 16 17 37 35 66 59 ทริคของอนุกรมข้อนี้นะครับให้สังเกตถ้าตัวเลขเยอะเกิน 7 ตัวขึ้นไป อาจจะต้องใช้รูปแบบข้ามเลขครับผม เดี๋ยวเรามาข้ามเลขชุดบนกันก่อนเลยนะครับ โดยใช้ปากกาสีน้ำเงิน ต่อไปชุดล่างเดี๋ยวเรามาข้ามเลขกันต่อใช้ปากกาสีเขียวนะครับ ระยะห่างชุดล่างจะเห็นได้ว่าห่างกันเลข 12 18 และก็ 24 ตามลำดับเลยครับ สังเกตเห็นได้ว่ายังไม่เห็นรูปแบบอะไร ขอหาระยะห่างกันอีกสักหนึ่งชั้นลงไป ก็จะได้เป็นเลข 6 และเลข 6 คู่กันเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาหาเลขชุดบนเพื่อ confirm กันบ้างดีกว่า ชุดบนของเรานะครับ คู่แรกห่างกัน 13 คู่ต่อไปห่าง 21 และก็ 29 ตามลำดับ เหมือนเดิมอีกแล้ว ชั้นแรกหารูปแบบไม่เจอไปชั้นต่อไป ห่างกันเลข 8 ทั้งคู่ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เจตนาคนออกข้อสอบ เขาจะเล่นเลขซ้ำในชั้นที่ 2 นะครับ ก็เลยส่งผลให้ตัวเลขสุดท้ายด้านบนก็ต้องบวก 8 เข้าไป คิดเลขกันนิดหน่อยนะครับ 29 บวก 8 ได้ 37 สุดท้ายครับ เอา 66 บวกกับ 37 ได้ออกมากลายเป็น 103 ตอบข้อ 3 นะครับ